Grab เตรียมปลดพนักงาน ลดต้นทุน สู้ศึกธุรกิจเรียกรถส่งอาหารครั้งใหม่ สื่อนอกรายงาน Grab เตรียมปลดพนักงานครั้งใหญ่ หวังลดต้นทุนเพื่อแข่งขันในตลาดเรียกรถส่งอาหารในอาเซียน ที่คู่แข่งลดต้นทุนไปก่อน และถล่มโปรโมชั่นแย่งลูกค้า ทำให้นักลงทุนกดดันให้ Grab เร่งลดต้นทุนและทำกำไร วันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก บลูมเบิร์กรายงานว่า Grab เตรียมปลดพนักงานรอบใหญ่สุด ตั้งแต่วิกฤตแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนื่องจากบริษัทเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงในการใช้บริการเรียกรถและส่งอาหารทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระลอกใหม่ การปรับลดมีกำหนดจะประกาศในสัปดาห์นี้และมีแนวโน้มจะมากกว่าการปลดพนักงานครั้งก่อน คือในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลดพนักงานลง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามร้อยหกสิบ คน แม้ว่าธุรกิจ Grab ในประเทศไทยจะพลิกมากำไรตามรายงานผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามบลูมเบิร์กระบุว่า Grab ในสิงคโปร์ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของ Grab ผู้นำตลาดแพลตฟอร์มเรียกรถรับจ้างและจัดส่งด้านอาหารของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังไม่สามารถทำกำไรได้ เนื่องจากต้องใช้ไปกับการเติบโตและการแข่งขันจากลูกค้า เช่น GoTo Group GoTo ของอินโดนีเซีย ราคาหุ้น Grab ร่วงลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่เปิดตัวในตลาดหุ้นในนิวยอร์กเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม้ว่าบริษัทจะลดการขาดทุนและให้คำมั่นว่าจะรายงานผลกำไรให้ได้ในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ บลูมเบิร์กระบุด้วยว่าการปรับลดของราคาหุ้นและการเตรียมการปลดคนชี้ให้เห็นว่า Grab กำลังยอมจำนนต่อแรงกดดันของนักลงทุนที่ต้องการให้บริษัทลดต้นทุนให้เร็วขึ้น เนื่องจากช่วงหลังจากโควิด Grab มีแผนลดการการค่าใช้จ่ายช้ากว่าคู่แข่งในภูมิภาค เนื่องจาก GoTo และ ซี แอล ที ดี เอส ซี ของสิงคโปร์ได้เลิกจ้างพนักงานหลายพันคนเมื่อปีที่ผ่านมา ขณะที่ Grab ได้เพิ่มพนักงานมากกว่า สามพัน คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาเหตุหลักมาจากการเข้าซื้อกิจการซูเปอร์มาร์เก็ต จายาโกรเซอร์ ทำให้มีพนักงานทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน นอกจากนี้ Grab ยังเผชิญกับการเติบโตที่ชะลอตัว เนื่องจากพิษกำลังซื้อต่ำจากลูกค้าที่ต้องการสู้กับอัตราเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ขณะที่บริษัทรายงานผลการดำเนินการธุรกิจรายไตรมาสแสดงให้เห็นว่าการขาดทุนมีแนวโน้มลดลง แต่มูลค่าของบริษัทกลับเพิ่มขึ้นเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้การเติบโตของผู้ของผู้ใช้ยังชะลอตัวลง เนื่องจากคู่แข่งถล่มโปรโมชั่นลดราคาระลอกใหม่ เพื่อชิงฐานลูกค้า ก่อนหน้านี้ประชาชาติธุรกิจได้รายงานไปว่า ธุรกิจแพลตฟอร์มเรียกรถในไทยกำลังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นจากการเปิดประเทศและมีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาทำให้แพลตฟอร์มเรียกรถหลายรายเริ่มเปิดศึกโปรโมชั่นครั้งใหม่ และยังมีผู้ท้าชิงรายใหม่ อย่าง Bolt แพลตฟอร์มสัญชาติเอสโตเนีย ที่เข้ามาชิงเค้กตลาดแอปเรียกรถโดยเฉพาะ ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจ ประชาชาติ ดอท เน็ต